เฮ้ยวันนี้หงุดหงิดอยากแว้นว่ะ
เอาเลยขอซิ่งๆนะไม่ซิ่งไม่นั่งด้วย
โอเค
ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวอย่าฝืนเลย
ไหวอยู่แล้วน่าไม่ต้องกังวลไป ว่าแต่นายอ่ะจะกลับเลยไหม
เออกลับดิก็รออยู่เนี่ย
ไป
อุ๊ยท่าทางไม่ดีเลยอ่ะเราไปบอกตำรวจกันเถอะงั้นไปเถอะ คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ
มีอะไรครับ
พอดีว่าหนูเห็นท่าทางเพื่อนหนูการขับขี่ดูไม่ปลอดภัยเลยค่ะคุณตำรวจช่วยจัดตามเพื่อนหนูหน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยเจอด่านตรวจว่ะเอาไงดีวะ
เฮ้ย รีบหนีกันเถอะ
หนีไม่ทันแล้ว
หนีไหม
เอาไงดีวะ
มอบไหม
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมรู้สึกว่าคุณดูเมาๆนะครับ ผมขออนุญาตวัดค่าแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ดื่มนะครับตำรวจ
ถ้าไม่ได้ดื่มแล้วจะเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ งั้นผมขอวัดค่าได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้ครับ
เป่าเลยครับ โอ้ ถ้าคุณไม่เมามันคงไม่ขึ้นแบบนี้หรอกครับ
ไหนครับผมขอดูหน่อย
นี่ดูครับ มันขึ้นอย่างเยอะเลยครับ
เอ้ยตำรวจแต่ผมไม่ได้ดื่มจริงๆนะครับ
โอ้ถ้าคุณไม่ได้ดื่มคงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ อันนี้ก็บอกแล้วครับว่าคุณดื่มมาอ่ะทรงคุณก็ได้เนี่ย
อ๋อครับ
โอ้ไม่ได้เลย
ครับ
เออ
เออผม
ทีหลังอย่าดื่มมาเข้าใจไหมครับ อย่าดื่มเวลาขับนะครับ มันไม่ดีนะครับ
ครับผมครับครับครับขอบคุณครับ
เออ ครับผม เออ อย่าให้เจอทีหลังนะไอ้หนุ่ม
ได้ครับ
งี้แหละวัยรุ่น ลุงเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ยไม่ทำแบบนี้หรอก
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
คืออีกคนก็ผมก็ตรวจมาแล้ว แต่คนนี้คือคุณอะไรเนี่ย คุณไม่เมาเหล้าแต่ว่ารถคุณเสียงดังหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ทำคุณรักษาความปลอดภัยบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่ครับผมเครียดผมอยากแว้นแบบแว้นแว้นอ่ะ
คุณเครียดเลยอยากแว้น
อ่า
ทำไมคุณไม่ไปออกกำลังกายล่ะครับ
ไม่
คุณรู้ไหมว่าการแว้นแบบนี้ทำให้ชุมชนเขาเดือดร้อนนะเขาจะหลับจะนอนเนี่ย
ไม่รู้ครับเช้าอยู่
โอ้คือก็เช้าอ่ะ ตอนเช้ามันก็ทำให้เดือดร้อนอ่ะ
อ๋อครับขอโทษครับขอโทษครับ
คุณอย่าทำแบบนี้นะเข้าใจไหม
ครับผม
น้องอ่ะอย่าทำแบบนี้สมัยลุงอ่ะ ไม่ให้ทำแบบนี้หรอกตำรวจไล่จับหมดอ่ะ คือพี่แต่งไม่ได้เลย
อืม
ใช่ คือที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
ครับพี่
มันเดือดร้อนคนอื่น
ครับ
แล้วก็กฎจราจรห้ามขี่เกิน50ในเขตของโรงเรียนนะครับ หรือว่าเขตชุมชนนะครับ
ครับผม
ครับ จัดไปครับ มาไอ้หนุ่มเดี๋ยวตำรวจจะเอาหมวกกันน็อกให้แล้วกันนะถือว่าจะให้เองปลอดภัยด้วย อ่ะเองเอาหมวกกันน็อกของลุงไป
ครับ
เออทีหลังก็อย่าแว้นรถนะเข้าใจไหมมันเดือดร้อนชุมชนคนอื่นเขา แล้วก็ทีหลังอ่ะไปเอาท่อออกด้วย
ครับ
มันไม่ดีมันเสียงดัง
นี่ครับจ่า
ขี่รถระวังระวังนะเข้าใจไหม
ครับจ่า
เอออย่าให้เจอไปรอบสองนะ
ครับจ่า
ถ้าเจอรอบสองเนี่ยคุยกันยาวนะเข้าใจไหม โอเคน้องเจอกันครับ
เฮ้ยหมวกสวยอ่ะโคตรเท่เลยอยากได้
ไม่ได้หรอกตำรวจให้เรา
เฮ้ย จะกลับได้ยังเนี่ย ง่วงแล้ว
ไปเด็กกลับบ้านกัน
ไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมคะ การขับรถที่ดีนั้นมันไม่ยากเลย การสวมหมวกกันน็อกก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช่ไหมเธอ ใช่ใช่ใช่งั้นพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ